สมฐานะเป็นนางเอกตัวท็อปของช่อง เผยภาพล่าสุด เต้ย จรินทร์พร ทุ่มงบไม่อั้น สร้างคฤหาสน์หลังใหญ่โตที่เขาใหญ่ อีกหนึ่งนางเอกสาวไซมินิอย่างเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติ โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและตามงานอีเวนต์ สาวเต้ยนับว่าเป็นดาราตัวท็อปอีกคนหนึ่ง มีงานหนาแน่นตลอดทั้งปี จนกระทั่งล่าสุด เธอเก็บเงินสร้างบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่ ล่าสุดเธออัปเดตบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่หลังนี้ที่กำลังสร้างผ่านอินสตาแกรม @เต้ยจรินทร์พร พร้อมแคปชั่นระบุว่าเขาใหญ่ for night จะเห็นความสวยอลังการของบ้านและน่าอยู่สุดๆ เพราะล้อมรอบไปด้วยภูเขาต้นไม้เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลยล่ะ และหลังจากที่นางเอกสาวไซมินิเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับผู้กำกับหนุ่มไฟแรง แถมมีดีกรีเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างเจโตปณิธิมาได้เกือบ1 ปีแล้ว ทั้งยังบอกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ซึ่งเต้ยนั้นได้พาเจโตไปแนะนำให้คนที่บ้านรู้จักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงจะขอเปิดประวัติเจโตปณิธินวสมิทวงศ์หวานใจคนนี้ของเต้ย จรินทร์พรให้แฟนๆได้รู้จักกัน เพราะบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ปัจจุบันเจโตปณิธิเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท 888 Creation บริษัทเกี่ยวกับ Production House และเป็นผู้กำกับไฟแรง โดยกำกับงานมาแล้วหลายชิ้น นอกจากเป็นผู้กำกับแล้ว เจโตยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วย เคยคว้าเหรียญทองเอเชียนวินเทอร์เกม ณ เมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2019